สวัสดีครับชาวเกมเมอร์มาพบกับผมเช่นเคย Castsmile ครับผมวันนี้ผมมา เล่นเกม Urban Trial Freestyle ผมหัดเล่นครั้งแรก นี่ผมเล่นมาก่อนแล้วนะฮะมีตังค์อยู่สามพันกว่า ถ้าว่าจะกระตุ้นนะฮะเดี๋ยวปรับให้ทีหลังนะฮะ โอ้โหโอ้โหนี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าการกระตุกครับช้ามาก ถ้าจะออกแบบช้าๆแต่ไม่ค่อยดีนะภาพนี้
ผมนี่ใส่ชุดเกราะเลย
เดี๋ยวขอปรับภาพกันนะฮะแป๊บเดียวที่อย่างนี้ลื่นนะนี่นี่นี่เกิดการกระตุกครับ
เก๊เก๊
เพื่อนในท็อกท็อกมาคุยแบบเนี่ยภาพก็พอชัดนะฮะอย่างนี้
เออ
ก็ขอไปแล้วแต่ภาพ เดี๋ยวจะปรับให้ความมันดีขึ้นนะฮะ นี่ยกล้อ ตอนนี้ตอนนี้ครับยกไปแล้วได้เท่าไหร่นี่ครับ สองจุดห้าสอง ถอยหลังถอยหลังถอยหลังลง
โอ้โหมาตก ทีเดียวตายเลย อ้าว
เอาละครับตอนนี้วิ่งวิ่ง
อืม อืม
เอาละครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่
เกาะแตก
ตอนนี้ยังไม่ตายเลย
อืมโอ้โอ้โอ้ย
โอ้โหยากจังยากจังยากจังยาก
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตกไปแล้วรอบนึงครับ
โอ้ย
โอ้ย
อืม
ครับตอนนี้
ไอ้สัตว์
เอ
นี่ก็ได้ประมาณเท่าไหร่
เฮ้ย
ไม่ได้สักกระดาษ
ไอ้นนท์มันแคสเกมอยู่พี่ไอ้นนท์มันแคสเกมอยู่ครับ
ไอ้มอน มอน เกมอะไรเกมอะไร
มาครับมาครับลาก่อน
อ๋อไปครับตอนนี้ เปิดฉากมาไม่ให้เล่นอะไรเลยล้มละ อืดไปแล้ว
ไปดูมาแล้วนนท์ไอ้ที่บอกให้ดู
อ้าว <laughs> นึกว่าจะเท่ขอโทษ
ไอ้ที่มึงบอกให้ไปดูอะดูมาแล้ว
ไปไปไปวิ่ง นี่ครับ ไม่ค่อยเยอะแต่ก็ถือว่ายังดีอยู่ โอ้ยตาโอ้โหลอยฟ้า
โนเล่นเกมร้อนนะ
ฮะ
เล่นเกมอะไร
เอ้ยเอ้ยลอยลอย
โนน
ไม่ได้แค่แหละเล่นนี้อยู่พี่คุณบาง อาจจะมีเสียงคนอื่นเข้ามานะฮะ
เกมอะไรนะ
วันนี้ก็เจ็บคอนิดหน่อย
มันแค่เกม
อาจจะเจ็บคอสักนิดหน่อยนะก็ขออภัย
ด่าเลยไม่ได้ปิดเสียงห้อง ไป
โอ้คอหัก
ไปเตะมันออกจากห้องนะ
นะ
เตะมันออกจากห้องนะ
เอาละฮะ ไม่ตีลังกาเดี๋ยวตกอีกรอบนึงไม่เอา
ไล่มันไปอยู่อีกห้อง
ไปต่อไปเราไปทีวีกัน
โอเคพี่
โอ้ยล้มอีกแล้ว โอ้ย ยากจริงๆ ได้สามดาวหนักกว่าเดิมเลยเนี่ย ผมก็ขออภัยนะผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะอันนี้คือเงาผมนะที่เล่นเมื่อก่อนแต่ตอนนี้นำแล้วนำแล้วนำแล้วดี นี่ครับตอนนี้ไปแล้วไปแล้วครับ ไม่ไปไหนเลย โอ้ยล่วง นะพลาดเว้ย ยาก ตัวเงาจะได้เปรียบนะครับมันไปก่อนเนี่ยผมก็ต้องขี่ไปช้าๆลงมาไปเรื่อยๆนำไปแล้วจ้านี่ล่วงล่วง นี่ ล่วงแล้ว อ๋อนึกว่าจะขึ้นได้ปะโด แล้วตอนนี้จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะใช้แล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่ ถึงแล้วฮะ โอ้กว่าจะถึง สี่ดาวครับอืมดีขึ้นหน่อย นะก็เล่นไม่ค่อยเก่งภาพไม่ค่อยชัดคอมก็ไม่ค่อยดีนะก็ ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะก็เป็นนักเกมเพิ่งหัดทำนะฮะ ช่วย subscribe ผมหน่อยก็ดีนะฮะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วยก นี่ นี่จะตามผมทันแล้วจะตามผมทันแล้วนี่ ตีทำไมให้โง่ล่ะ ตอนนี้ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่ยกล้อไป อืมผ่านแล้ว ว้า ผมขออันนี้สุดท้ายแล้วกัน สุดท้ายครับ ยุบ ขึ้นได้ก็ได้ได้ก็ได้ได้ก็ได้ เราก็นึกว่าเราจะไปเท่ๆแล้วด้วย โอ้ โอ้ยว่างเรียบร้อยครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรดีกันเลยนะตกอย่างเดียว นี่อุ้ยได้เยอะไปปกติ นี่อุ้ยเกือบล้ม ล้มแหละ เออเป็นไรตรงนี้มันชอบตกจังเลย โอ้โหโอ้โหเกือบไม่เกือบไม่ทัน นี่นะขึ้นให้ไวแล้วผมขึ้นนี้ผมขึ้นให้ไวเลยไม่ได้เลย เหมือนจะสูงนะ เอ๊ะไม่แน่ แจมนะฮะ ไปไปเลยรีบฟัง โอ้ ฉากเสียวไม่ชอบ โอ้โหเฉียดหลังอือหือ ถึงแล้ว ขอจบคลิปนี้ครับ ถ้าชอบเดี๋ยวจะมาเล่นด่านนี้นะถ้าชอบก็กด subscribe ครับ ถ้าชอบแบบ ดูคลิปถึงจบได้นี่กดไลค์ให้บ้างก็ได้นะครับ เอาละครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย